รู้หรือยังครับ มีคนจะแจ้งความอาจารย์ อ๋อเห็นแล้ว อ๋อทนายแต่เขาไม่เรียกทนายเขาเรียกทนวยไม่ใช่เหรอ เขาเรียกทนวยเขาไม่เรียกทนายมึงก็ไปเรียกเขาให้ค่าให้เกียรติเกินไปว่าทนายเรียกทนวย กูจะตั้งชื่อให้ใหม่แล้วทเหนื่อย ไม่ใช่ทนายนะทเหนื่อย สร้างความเหนื่อยยากลำบากเข็นใจกับชาวบ้านเขาเรียกอีทนวยไอ้อีทเหนื่อยนะ เขาเรียกทนวยกันกูไม่เรียกกูเรียกทเหนื่อย มีทเหนื่อยท่านหนึ่งเนี่ยเขาจะฟ้องร้องกู ว่ากูเนี่ยไปออกรายการโหนกระแส แล้ว กูเนี่ยไปพูดว่าสร้างวิหารลงทำอะไรเกินกว่าความจำเป็นปล่อยให้หมาเนี่ยเข้าไปนอนเกาขี้เลื้อนปล่อยให้นกเนี่ยมาขี้ตามศาลาไม่เกิดประโยชน์ เขาจะฟ้องกูเขาบอกว่ากูดูหมิ่นศาสนา กูดูหมิ่นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ของศาสนา เขาเลยจะฟ้องร้องกูผิดมาตราหาเหวอะไรเขาก็ไม่รู้นะ กูฟังแล้วก็ตลกดีนะทำตัวเป็นตลกนะ ทะเหนื่อย อย่าเรียกทนายนะทะเหนื่อย ทะหน่วงก็ได้ ทะหน่วงคืออะไรหน่วงชีวิตชาวบ้านเขา ทะหน่วง วันๆไม่ทำหาอะไรอะนั่งหน่วงหน่วงเหนียวความเจริญของตัวเอง ด้วยการเที่ยวฟ้องร้องชาวบ้าน ไม่ได้หน่วงความเจริญใครนะหน่วงความเจริญตัวมันเองนั่นแหละเพราะคนอื่นเขาเจริญไปไหนต่อไหนแล้วเหลือมันเนี่ยทะหน่วงอยู่ หน่วงเหนียวความเจริญของตัวเองไว้ก็ไม่แปลกใจที่ไม่เจริญสักทีหนึ่งนะเพราะหน่วงเหนี่ยวความเจริญของตัวเองเป็นเหตุสังเกตได้ ทะหน่วง อย่าใช้คำว่าทนาย ทนายทะหน่วงทะหน่วงเชื่อมกระโถน กูใบ้ให้ อีกคนเมื่อกี้เขาใบ้ให้กู ว่าทนายธรรมไม่ใช่ทนายธรรมจ้ะมึงอย่าใช้คำว่าทนายธรรมมันดูมีคุณค่าเกินไปเพราะธรรมหมายถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามึงกรุณาใช้คำว่าทะเหนื่อยทะหน่วง ทะเหนียว ใช้คำนี้ จะเหมาะสมกว่า เขาจะร้องทุกข์กล่าวโทษกูเอาเลยตามสบายมึงอะนะ มึงไม่เหนื่อยก็ทำไป แล้วแต่มึงถ้ามึงเห็นว่าเกิดประโยชน์ต่อพระศาสนาจริงๆตามความเห็นมึงอะนะ ตามสมองที่เนืองๆนวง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 เหนียวเหนียวของมึงอะนะ เอาตามนั้นเลย ตามเหตุตามปัจจัยไป คือกูไม่เห็นประโยชน์เลยกูเห็นความเสียเวลา ร้องทุกข์กล่าวโทษ แล้วถ้าเขารับการร้องทุกข์ขึ้นมากูก็ต้องไปแก้ข้อต่างข้ออะไรนะข้อแก้ข้อกล่าวหาอีกกูเหนื่อย น่ารำคาญ คนมันไม่ได้ทำประโยชน์ต่อพระศาสนาแต่ทำลายพระศาสนา ไม่ได้ทำประโยชน์ต่อสังคมแต่ทำลายความผาสุกของสังคม กูฟังแล้วกูแบบสลดสังเวช ทำตัวเป็นกากเดนสังคมไปวันๆหนึ่งไม่มีประโยชน์อะไร คนน่ะจ้องจะเล่นกูตอนเนี้ยเยอะมากกูจะบอกให้แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยจ้องกูแบบสุดๆพยายามจะโค่นกูลงให้ได้ เพราะว่ากลัวความจริงรับความจริงไม่ได้ ขัดแย้งต่อผลประโยชน์ของตนเพราะคนในสังคมกำลังหูตาสว่าง กำลังมีความฉลาดตื่นรู้ตื่นตัว กลายเป็นคนตื่นธรรมขึ้นมา ตื่นในธรรมะของพระพุทธเจ้าเริ่มเห็นตามสัจจะความจริง ว่าอะไรควรไม่ควรว่าอะไรควรเลิกควรละควรรักษาต่อไปเขาเริ่มรู้ความจริง ก็เริ่มดิ้นชักดิ้นชักงอจะเป็นจะตาย ขอตัวเองเริ่มขายไม่ได้ เครื่องรางของแข็งของขลังตัวเองเริ่มค้างสต็อก พิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตามีคนไปลงทะเบียนไว้ว่าจะทำก็ถอนตัวการเพียรทำพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา บวงสรวงต่างๆก็เริ่มมีคนถอนตัวออกจากการเป็นเจ้าภาพ การไหว้คงไหว้ครูบูชาเทพเทวาก็เริ่มมีคนไม่ไปสนับสนุนส่งเสริม เริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆเริ่มถอนตัวเองออกเรื่อยๆก็เลยเริ่มเห็นการสูญเสียผลประโยชน์อย่างชัดเจนตรงหน้า เพราะพวกมึงตาสว่างพวกมึงฉลาดขึ้น ก็เลยไม่ไปอุดหนุนกับสิ่งที่เป็นเดรัจฉานวิชาเป็นความเห็นผิดขัดแย้งกับหลักคำสอนพระพุทธเจ้า ก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้คนเนี่ยเดือดเนื้อร้อนใจโดยเฉพาะอาชีพเหล่านี้ที่หากินกับความทุกข์ของพวกมึง ที่หากินกับความเชื่อความเห็นผิดหลงไหลได้ปลื้มงมงายไร้สาระ ที่พวกมึงไปเสียเงินเสียทองกับสิ่งเหล่านี้มาตลอดชีวิตมึง จนวันหนึ่งเนี่ยได้ยินได้ฟังหลักคำสอนพระพุทธเจ้า กูเอาหลักเหล่านี้มาบอกมาสอนมาเปิดเผยความจริง มาเปิดเผยในที่แจ้งเอาธรรมะพุทธเจ้าขึ้นมาเปรียบเหมือนแดงดวงอาทิตย์แสงตะวันขึ้นในยามกลางวันก็สาดส่องไปทั่วทิศทั่วทางจนทำให้มึงเนี่ยมีปัญญาแทงตลอดในหลักคำสอนพระพุทธเจ้า มีความเข้าใจอย่างถูกต้องในหลักคำสอนของพระองค์มากขึ้น ก็เสียผลประโยชน์เมื่อเสียผลประโยชน์ก็ต้องล้มกูลงให้ได้เพราะถ้าล้มกูลงได้คือทำให้กูไม่พูดได้อุดปากปิดปากกูได้ ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เขาสามารถทำมาหากินได้ตามปกติ ดังนั้นจึงต้องพยายามโค่นกูล้มกูให้ได้ให้กูพยายามไม่พูดตามหลักสัจจะความจริง เถียงก็เถียงกูไม่ได้ หาเหตุผลมาก้าวล่วงกูก็ไม่ได้ก็เลยพยายามใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริง พยายามหาวิถีทางทุกวิถีทางในการใส่ร้ายป้ายสีให้กูเนี่ยโดนสังคมรังเกียจเดียดฉัน โดนสังคมเนี่ยโค่นกูลงให้ได้โดยหยิบยืมมือจากคนที่มีปัญญาน้อย มาใส่ร้ายป้ายสีหาแรงกดดันทำให้กูหมดท้อถอยหมดกำลังใจ พยายามหาช่องหาทางในการมีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อที่จะโค่นให้กูหยุดพูด เรียกว่าเสียผลประโยชน์อย่างแท้จริง มึงจำไว้นะแรกๆกูพูดเรื่องพวกนี้มาไม่มีใครมาทำร้ายทำอันตรายต่อกูได้เลยไม่มีใครแสดงความวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่อกูได้เลยเพราะอะไรรู้ไหม มันยังไม่สะเทือน มันยังไม่เสียผลประโยชน์แต่วันหนึ่งเสียผลประโยชน์อย่างชัดเจน เจ้าภาพถอนตัวลูกศิษย์ถอนตัวการกดไลค์กดแชร์เมื่อก่อนกดไลค์กดแชร์ตลอดเวลาแต่ปัจจุบันอีพวกนี้เข้าไปส่องตายห่ามันแชร์กูอะแสดงว่ามันตื่นเลือตื่นตัวมันเริ่มแชร์คลิปกูมันเริ่มทิ้งแชร์เรื่องลาภสักการะชื่อเสียงเยินยอเริ่มเลิกแชร์ดวงชะตาราศีวันเดือนปีเกิด รวยไม่รวย วันนั้นรวยวันนี้รวยวันนั้นได้ผัววันนี้ได้เมีย มันเลิกแชร์เว้ยเฮ้ยมันมาแชร์อีคนตื่นธรรมมันมาแชร์ธรรมะพระพุทธเจ้ามากขึ้นตายหาละวากู เดือดเนื้อร้อนใจขึ้นมากูจะอยู่ต่อไปยังไงอาชีพกูจะเป็นยังไงต่อไป ก็เลยต้องเริ่มต้นในการหาพวกหาพ้องในการทำลายกู ให้จงได้ กูยึดมั่นถือมั่นในคำสอนตัวหนึ่งสำคัญที่สุดในชีวิตกูกูอ่านหนังสือมานะกูก็ลืมคำนี้เป็นประจำกูอ่านพระไตรปิฎกมากูจะลืมคำนี้เป็นประจำอ่านมานะเคยได้ยินด้วยแต่ชอบลืม กูไปได้ยินอีกครั้งหนึ่งเนี่ยได้ยินจากปากหลวงพ่ออินทวาย วันที่กูไปขอบวชกับท่านแล้วกูอยู่ได้7 วันก็ลาท่านกลับมาเคลียร์ทางโลก กูได้ยินคำนี้แล้วกูจำคำนี้มาตลอดจนถึงวันนี้ซึ่งเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าและหลวงพ่ออินทวายได้กล่าวไว้วันที่กูไปขอท่านบวช ธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรม กูซึ้งใจคำนี้มากวันนั้นกูฟังคำนี้นะกูกระเทือนเข้าไปในใจเลย วันนี้แหละกูจะยึดโยงกับคำนี้เป็นหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นหลักการเตือนใจของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ท่านให้โอกาสในการที่ทำให้เราเนี่ยปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมต่อไป ธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรม ถ้ามึงปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรม ไม่ผิดจากหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าธรรมย่อมรักษามึง เพราะมึงปฏิบัติตามธรรมการปฏิบัติตามหลักธรรมนั้นแหละจะย้อนกลับมาส่งผลกับตัวมึงเองนั่นแหละคือความหมายของธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม กูไม่เคยกลัว ฟ้องมา ร้องทุกข์กล่าวโทษมาแต่ถ้ามีคนอื่นเขาร้องทุกข์กล่าวโทษกับมึงไป เพราะข้อหาทำให้เขาเสียเวลา มึงก็ต้องรับผลของการกระทำตัวเองด้วยนะทนวง กูฝากถึงทนวงด้วยทนวงทนายทเหนื่อย มึงมีทุกทะเลยยกเว้นทนาย ทนายไหนไม่รู้นะ เพราะกูพูดหลายทนายมากเลยทนายทนวงทเหนื่อย หลายทนายมากไม่รู้ทนายนะทนายก็ไม่รู้ เลือกเอาจะเป็นท่าไหนกูก็ไม่รู้นะเลือกเอาเอง พระธุดงค์เข้าป่าต้องกลัวผีหาซาตานหรือเปล่า แล้วควรพกเครื่องรางของขลังไล่ผีไหมครับกระโถนตีกระบาลก็ให้เป็นพระจะพกเครื่องรางของขลังไปเพื่ออะไร ของที่ขลังที่สุดก็คืออะไรการปฏิบัติตามธรรมตามวินัยของตัวพระท่านเองนั่นแหละเป็นตัวขลังที่สุด เมื่อพระมีศีลศีลย่อมเป็นโล่กำบังภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ศีลของท่านวินัยของท่านย่อมเป็นโล่กำบังภัยจากอันตรายอันตรายจากเดรัจฉานวิชาทั้งปวง จะมาพกอะไรเครื่องรางของขลังปัญญาอ่อนหรือเปล่า ตัวท่านเองนั่นแหละขลังที่สุดตัวพระเองนั่นแหละขลังที่สุดจะมีอะไรขลังไปกว่าธรรมวินัย ผู้ใดประพฤติตามธรรมตามวินัยคือมีศีลบริบูรณ์สมบูรณ์ไม่บกพร่อง ผู้นั้นเรียกว่ามีโล่ป้องกันภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง มีพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นธงชัยแห่งท้องนภา อย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธธรรมพระสงฆ์มั่นใจในหลักการปฏิบัติของตน จะมีใครทำอันตรายแก่ตัวพระได้ ไปพกอะไรปัญญาอ่อนเครื่องรางของขลัง มันจะมีอะไรไปขังจะมีอะไรขลังไปกว่ากายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตถ้าสามอย่างนี้สุจริตไม่มีใครทำอันตรายแก่มึงได้เลย ไม่มีใครล้มล้างมึงได้เลยถ้ากายวาจาใจมึงสุจริต ไม่มีทาง ที่ใครจะทำอันตรายแก่มึงได้มึงจะโดนใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริงแค่ไหนวันหนึ่งความจริงก็จะดึงมึงกระชากมึงกลับมายืนอยู่ที่เดิมได้ อย่าไปกลัวในสิ่งที่ไม่ควรกลัวสิ่งที่ควรกลัวคือกายวาจาใจทุจริต นั่นสิสมควรแก่การกลัว สิ่งที่อันตรายไม่ใช่ผีสางนางไม้แต่เป็นการทำความเลวความชั่วของตัวเองนั่นสิคือน่ากลัว ความน่ากลัวไม่ใช่อันตรายจากภัยเวรจากเดรัจฉานวิชาแต่ความอันตรายคือความเห็นผิดของตัวเองนำไปสู่ความเลวความชั่วความเลวทรามต่ำช้าของตน นั่นแหละคือสิ่งที่เป็นอันตรายต่อตัวเขาเอง มึงจะกลัวอะไรคือกลัวความเลวความชั่วที่เกิดขึ้นในใจของมึง และของที่ปราบความเลวความชั่วในใจมึงได้ดีที่สุดคืออะไรคุณธรรมจริยธรรม นั่นแหละขลังที่สุดในการปราบความเลวความชั่วในหัวใจมึงเองได้ สิ่งที่ทำลายอวิชชามึงได้คือการกระทำตามธรรมตามวินัยของหลักคำสอนพระเจ้านั่นแหละตัวทำลายความเลวความชั่วชั้นเลิศคืออริยมรรคมีองค์แปด อย่าไปกลัวในสิ่งที่ไม่ควรแก่การกลัว อธิบายเรื่องเจ้าป่าเจ้าเขาหน่อยครับได้ยินมาว่าในป่าลึกลับมากครับ จะให้กูอธิบายว่าอะไรอ่ะไม่มีอ่ะ เจ้าป่าเจ้าเขาคือใครอ่ะไม่มีอ่ะ มันไม่เกี่ยวข้องกับมึงอ่ะมันเกี่ยวข้องอะไรกันคือเจ้าป่าเจ้าเขาทำอะไรมึงได้เหรออธิบายให้ฟังด้วยเช่น ลองอธิบายมาก่อน แล้วกูจะตอบให้ ทำไมนักการเมืองชั่วถึงได้ดีครับ และเกี่ยวอะไรดีกับไม่ดีชั่วกับดีมันเกี่ยวกันเหรอ ชั่วก็ชั่วดีก็ดีสิมันแยกออกจากกันมึงไปรวมกันได้ยังไง คนทำชั่วไม่ได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้คนดีหรือไม่ดีนะไม่เกี่ยวคนทำชั่วไม่ได้เป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เขาเจริญหรือไม่เจริญไม่เกี่ยวคนละเรื่อง ชั่วส่วนชั่วเจริญส่วนเจริญแยกออกจากกัน มึงไปคิดเอามาจากไหนตรรกะมึงเอามาจากไหนกันเนี่ยฮะว่าทำชั่วเท่ากับต้องจนทำดีเท่ากับต้องรวยมึงไปเอาตรรกะนี้มาจากไหนกันมึงเห็นสังคมในโลกนั้นเป็นแบบนี้เหรอกูเห็นคนทำดีจนเยอะแยะไป กูเห็นคนทำเลวได้ดีเยอะแยะไปเป็นเรื่องปกติมันเป็นหลักเหตุหลักผลหลักความเป็นจริงถ้ามึงทำดี แต่มึงโง่มึงก็จนไงแต่ถ้ามึงทำชั่วแต่มึงฉลาดมึงย่อมรวย มันเป็นไปตามเหตุและผลเป็นไปตามเหตุและปัจจัย เจ้าป่าเจ้าเขา ทำให้คนหลงป่า เจ้าป่าเจ้าเขาจะทำให้คนหลงป่าได้ยังไงมึงหลงป่าเพราะมึงเอง มึงไม่รู้เส้นทางในป่า ไม่ศึกษาให้ดีแต่โง่อยากจะไปเดินป่ามึงก็หลงสิ ถ้าเจ้าป่าเจ้าเขาทำให้มึงหลงป่าจริงอ่ะกูถามว่าคนที่ไปตัดไม้ทำลายป่าทำไมไม่ทำให้มันหลงทางบ้างอ่ะ ทำไมจะต้องทำให้หลงทางเฉพาะนักท่องเที่ยวเนี่ยมึงตอบกูสิ ถ้าเจ้าป่าเจ้าเขามีผลต่อการเดินป่าของมึงจริง อ่ะตอบ ทำไมให้หลงป่าเฉพาะนักท่องเที่ยวทั้งที่นักท่องเที่ยวไม่ได้มีโทษมีภัยกับป่าเลย แต่คนตัดไม้ทำลายป่ามีโทษมีภัยกับป่าโดยตน ทำไมมึงไม่ทำให้มันหลงทางบ้างอ่ะ มันจะได้ออกไม่ได้จะได้ไม่ต้องเอาไม้ออกจากป่า กูเห็นคนตัดไม้ทำลายป่าขนไม้ขนซุงออกมาขายกันรวยไปหมดอ่ะทำไมเอาออกมาได้เดี๋ยวมึงตอบกูสิ ทำไมอ่ะเลือกที่รักมาที่ชังเหรอ ตลกหรือเปล่ามันคิดเอาก็เพราะคนตัดไม้ทำลายป่ามันมีความชำนาญในการเดินเข้าออกป่า นั่นน่ะ แต่คนนักท่องเที่ยวมันไม่มีความสามารถเชี่ยวชาญในการเดินป่ามันจึงหลงป่า มันก็หาทางออกไม่ได้ก็เป็นเรื่องปกติ มึงพิจารณาเอาหลักเหตุผลตามความเป็นจริงพูดกันตามหลักเหตุผล พวกมึงอะมันปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อกูไม่เห็นฝรั่งจะมีเจ้าป่าเจ้าเขาเลย กูเห็นมีประเทศไทยประเทศเดียวเนี่ยมีเจ้าป่าเจ้าเขา แล้วมีเจ้าป่าเจ้าเขาไว้ทำไมโดนตัดไม้ทำลายป่าโดนลุกพื้นที่ป่าได้มึงไปหาเอาน่ะอุทยานแห่งชาติเอ่ยอุทยานหาเหวอะไรไปกูเห็นโดนลุกที่ป่ากันเป็นประจำกูเห็นมีนักการเมืองบางคนลุกที่ป่าจนหมดภาวะของความเป็นสสไปก็มีและโดนลุกที่ป่ามาตั้งกี่ปีเพิ่งจะมาตรวจสอบกันเจอไม่กี่ปีเนี่ย เจ้าป่าเจ้าเขาหายหัวไปไหนอ่ะทำไมไม่ดูแลป่าเขาตัวเองหน่อยปล่อยให้คนไปลุกที่ป่าได้ยังไง มึงดูเอาน่ะ มีอะไรบ้างที่กูพูดแล้วไม่จริง มึงเถียงมาสิ ล่าสุดโปรดิวเซอร์วันนี้รายการโทรมาคุยกับกู เขาบอกว่า มีประเด็นเรื่อง ไอ้โปรดิวเซอร์รายการไทยรัฐทีวีที่จะออกรายการ เรื่องอะไรนะ ที่ร่างทรงเขาจะขอดีเบตกับกูนะ เขาตั้งหัวข้อ topic เหมือนประมาณว่าร่างทรงเขาคุยกับนักข่าวว่า อาจารย์อะกูอะ พูดเรื่องกุมารทองกินน้ำแดงอะไม่สมเหตุสมผลเลย โคตรไม่มีเหตุมีผลเลย กูก็เลยบอกฮะ แล้วที่มีเหตุมีผลคืออะไรอ่ะ คือกูเคยพูดเรื่องกุมารทองว่าถ้ากุมารทองมีจริง มึงก็ลองให้มันเดินไปซื้อน้ำแดงที่เซเว่นแดกเอง มันไปหาเงินให้มึงได้แต่ไม่มีปัญญาในการเดินไปซื้อน้ำแดงเองมึงคิดเอาว่าเนี่ยเรียกว่าเหตุผลหรือไม่มีเหตุผล ไร้สาระหรือไม่ไร้สาระเขาบอกว่ากูอธิบายไม่มีเหตุผล มึงฟังดูนะบอกกูไม่มีเหตุผล กูอยากรู้มากเลยเหตุผลคืออะไรอ่ะอ๋อเหตุผลคือ อะไรอ่ะกูอยากรู้เดี๋ยวมึงไปรอดูกันนะกูไม่ spoil เพราะกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุผลก็คืออะไรแต่เขาแค่ชี้โทษมาว่ากูอธิบายแบบไม่มีเหตุมีผล กูอยากรู้เหมือนกันว่าเหตุผลคืออะไรกูจะรอดูเขาพูด เขาบอกกูอธิบายเรื่อง กุมารทองกับน้ำแดงอ่ะที่ไปเซเว่นอ่ะไม่มีเหตุผลก็กูบอกว่าถ้ากุมารทองมีจริงอ่ะเดี๋ยวกูเติม all member ให้ เดี๋ยวกูเติม all member ให้และให้กุมารทองอ่ะไปซื้อน้ำแดงเองและทำให้บัตร all member เนี่ยมันตัด มันสแกนดังติดอ่ะหักเงินไป เพราะกูบอกว่าอะไรอ่ะกูบอกว่า เวลาที่กุมารทองถ้ามีจริงคำถามคือทำไมไม่ซื้อน้ำแดงกินเองในเมื่อกุมารทองสามารถหาเงินให้มึงได้ เฮ้ยมึงลืมอะไรไปหรือเปล่ากุมารทองเนี่ยเก่งสามารถหาเงินให้มึงได้เลยนะ แต่กุมารทองหาน้ำแดงแดกเองไม่ได้ทำไมกูถามว่าเวลามันหาเงินให้มึงอ่ะมันไม่แบ่งกำไรไว้หน่อยเหรอเวลามึงเป็นนายหน้าขายอะไรมึงยังแบ่งกำไรไว้ที่ตัวเองเลยทำไมกุมารทองไม่เป็นทำไมกุมารทองไม่ทำถ้ากุมารทองโง่ขนาดนั้นคำถามคือมันหาเงินให้มึงยังไง กูเป็นนายหน้าขายที่ดินกูยังได้เปอร์เซ็นต์จากการขายที่ดินกูยังเอาเงินจากเปอร์เซ็นต์ในการขายที่ดินไปซื้อนู่นซื้อนี่ตอบสนองต่อความพอใจของตัวเองได้ แต่กุมารทองมึงบอกว่ากุมารทองมึงหาเงินให้มึงได้ แล้วมึงก็เลยเอาน้ำแดงไปบนบานศาลกล่าวคำถามคือ ทำไมกุมารหนึ่งไม่ยอมแบ่งส่วนแบ่งทางการตลาดแบ่งเปอร์เซ็นต์ที่หาเงินให้มึงเนี่ยมาใช้เองบ้างทำไมต้องไปรอเงินจากมึงซื้อน้ำแดงมาไหว้ ซื้อของเล่นมาให้ซื้อข้าวไข่ต้มมาถวายคำถามคือทำไม เฮ้ย หาเงินเก่งขนาดนั้นหาเงินให้มึงได้มีเงินมีทองรวยขนาดนั้นทำไมถึงทำไม่ได้กูอยากรู้แค่นี้เลยเพื่อ กูจะดูซิมันจะตอบยังไงกูจะรอดู กูจะรอดูเลยกูจะตั้งหน้าตั้งตาตั้งเตารอเลย ว่า อะไรเหรอที่ไม่เป็นเหตุไม่เป็นผล ที่กูพูดเนี่ยมีอะไรที่ไม่เป็นเหตุและผลบ้าง พวกกูฟังแล้วกูฮามากเลยเขาใช้ตรรกะอะไรอ่ะในการใช้ชีวิตอะกูงงมากมหัศจรรย์อ๋อกูก็ไม่แปลกใจหรอกยืนเหยียบหนูขนาดนั้น เป็นร่างทรงอะเนาะก็ถ้าตรรกะมันปกติก็คงไม่เป็นถ้าตรรกะเป็นเหตุเป็นผลก็คงไม่เป็นอะนะเพราะมันไม่เป็นเหตุเป็นผลอย่างนี้นี่ไรก็เลยไปเป็นร่างทรง แต่เราไม่ได้โกรธกันนะ เดี๋ยวจะหาว่ากูโกรธเขาเดี๋ยวกูเจอเขากูก็ยกมือไหว้ตามปกติ เป็นเรื่องปกติ มึงไม่ต้องกลัวหรอกกูรู้จักกาลเทศะดีกูไม่ไปทะเลาะเขาหรอกกูไปให้เหตุผล เดี๋ยวกูจะไปขอถ่ายรูปมันลงให้พวกมึงดูด้วย ว่ากูกับเขาไม่ได้ทะเลาะกันเราคุยกันโดยหลักเหตุหลักผลตามหลักเหตุหลักผลใครมีเหตุผลมากกว่าก็ว่ากันไปตามเหตุตามปัจจัย เดี๋ยวกูจะขอก็ถ่ายรูป เดี๋ยวกูจะเตรียมของขวัญไปมอบให้เขาด้วย และของขวัญกูเนี่ยไม่ธรรมดากูบอกให้มึงรอดูกูไม่บอกว่าอะไร ของขวัญกูไม่ธรรมดากูบอกให้รอดูเอาว่าอะไร เขามีคนมาดีเบต3คนกูเตรียมให้เลย3ชุด3ชุดเน้นๆ รอดูไทยรัฐทีวีรายการแสบเฉพาะกิจไทยรัฐทีวี อาจารย์ไปถ่ายวันที่29แล้วก็ออกอากาศเนี่ยวันเสาร์ที่6วันเสาร์6 โมงเย็น เสาร์ไหนไม่รู้นะแต่ออกเสาร์6 โมงเย็นมันเป็นรายการประจำของเขา แหมมึงก็อย่าเฉลยสิ สารแหน่จริงๆมีการพิมพ์มาด้วยนะอันนั้นอันนี้อันนู้นอย่าเฉลย นี่ ก็ตีปากให้ กูจะเฉลยเองแล้วเนี่ย